กราบสวัสดีกันอีกเช่นเคยครับกับอาจารย์มดรถแม็กคูโบต้าศรีสะเกษเราเจริญครับมื้อนี้ก็มี รถเข้าใหม่ครับเป็น yanmar นะครับผม EF 393T นะครับเป็นตัว39แรงครับผม ท่านนี้ก็ประกอบด้วยใบมีดเดินดินนาฐานหลัง แล้วก็โรตารี่ครับอุปกรณ์3ชิ้นครบครับพี่น้อง สนใจก็ดูรถได้ที่คูโบต้าศรีสะเกษเราเจริญครับ เครื่องดีเกียร์ดี สตาร์ทติดง่ายครับพี่น้อง คันนี้ก็ขายตามสภาพอยู่ที่ 285,000 ครับ ทำการสตาร์ทให้เบิ่งใหม่ครับพี่น้อง ถือว่าสตาร์ทติดง่ายครับ สนใจดูรถก็เบิ่งรถได้ที่ คูโบต้าศรีสะเกษนะครับผมสาขาเมืองนะครับผม ก็มีสินค้าให้เลือกหลากหลายมากมายครับ คันนี้ขายสดนะครับพี่น้อง 285,000 บาทครับ ราคาสุดเร้าใจครับพี่น้อง ซื้อไปเติมน้ำมันไถอย่างเดียว สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนครับสวัสดีครับผม